เดทแรกส่วนใหญ่ผู้ชายมักจะพาสาวไปร้านหรูๆเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีใช่ไหมครับ แต่สำหรับนนท์เขาพาน้องไม้สาวสวยดีกรีดาวคณะที่เพิ่งจีบติด มานั่งกินส้มตำที่ร้านเพิงสังกะสี หน้าไซต์งานก่อสร้าง ฝุ่นตลบแดดร้อนเปรี้ยง นนท์ดูเกร็งๆกลัวไมายจะรังเกียจ เพราะสภาพร้านมันดูไม่ได้เลยจริงๆ จังหวะนั้นเองมีรถสปอร์ตเปิดประทุนขับผ่าน แก๊งเพื่อนสาวไฮโซของไมายนั่งมาเต็มรถ พวกเธอชะลอรถทำหน้าตกใจ เลยยกมือถือขึ้นมาถ่ายรูปรัวๆ ภาพตัดไปที่ IG Story ของเพื่อน โพสต์รูปไมายนั่งกินส้มตำข้างทาง พร้อมแคปชั่นแซะว่า ตายจริงน้องไมายดาวคณะ ทำไมตกอับมานั่งดมฝุ่นแบบนี้แหละจ๊ะ ผู้ชายไม่มีเงินเปย์เหรอ มาเห็นเพื่อนขับผ่านแต่เธอไม่หลบสายตาครับ เธอยิ้มมุมปากแล้วหันกลับมาสนใจส้มตำตรงหน้า เธอเริ่มใช้มือจกข้าวเหนียวจิ้มปลาร้ากินอย่างอร่อยปาก โดยไม่สนสายตาใคร ท่าทางของไมายบอกชัดครับ ฉันเลือกคนนี้ฉันมั่นใจในการตัดสินใจของฉัน ความสวยของเธอไม่ลดลงเพราะร้านส้มตำแต่มันกลับดูแพงขึ้นเพราะความมั่นใจของเธอครับ พอกินเสร็จป้าแม่ค้าเดินมาเก็บจานและทักนนท์ว่า อ้าวเสี่ยนนท์วันนี้พาแฟนมาเปิดตัวเหรอ แล้วนี่คอนโดตึกหลังที่เสี่ยสร้างจะเสร็จทันปีนี้ไหม ป้าจะรีบเก็บเงินไปจองสักห้อง มายเงยหน้ามองป้ายโครงการคอนโดหรู ชื่อเจ้าของโครงการคือบริษัทของนนท์นนท์ยิ้มเขินๆและบอกมายว่า พี่ไม่ได้ตั้งใจจะลองใจอะไรนะมาย พี่แค่ชอบกินร้านนี้จริงๆ มันอร่อย แล้วก็ใกล้ไซต์งานพี่ แต่พอเห็นมายกินได้ไม่รังเกียจพี่ก็โล่งใจ โชคดีจังที่แฟนพี่เป็นคนง่ายๆ มายหัวเราะและพูดว่า มายรู้อยู่แล้วค่ะว่าพี่เป็นคนดี ระดับมายเลือกทั้งที มายดูออกค่ะว่าใครของจริง ใครของปลอม แต่ความพีคมันอยู่ที่เพื่อนขี้แซะครับ รูปที่พวกนางแอบไปลงสตอรี่ดันถูกเพจข่าวดังแคปไปต่อ พาดหัวข่าวเขียนว่า แห่ชื่นชม CEO หนุ่มหมื่นล้าน ควงแฟนสาวดาวคณะ นั่งจกส้มตำติดดิน รักแท้ที่ไม่ติดหรู คอมเมนต์ชาวเน็ตหลั่งไหลเข้ามาเป็นพัน แต่เข้ามาด่าคนถ่ายรูปนะครับ ว่าตาต่ำบ้างละ ดูคนไม่ออกบ้างละ นี่แหละครับ คือเหตุผลที่น้องมายเลือกพี่นนท์เธอไม่ได้หน้ามืดตามัว แต่เธอเลือกผู้ชายที่สร้างตึกครับ ไม่ใช่เลือกผู้ชายที่แค่ขับรถผ่านตึกจำไว้นะครับหนุ่มๆสาวๆ อย่าเพิ่งรีบดูถูกใคร เพราะคนใส่เสื้อยืดตราห่านคู่บางคน เงินในบัญชีเขาอาจจะซื้อรถที่คุณขับได้ทั้งโชว์รูมก็ได้ และผู้หญิงฉลาด เขาไม่ได้เลือกผู้ชายที่พาไปกินของแพงๆ แต่เขาเลือกผู้ชายที่ทำให้ชีวิตของเธอแพงขึ้น เมื่ออยู่กับเขาต่างหากครับ นี่คือกล่องดำความคิด เพราะทุกชีวิตมีเรื่องที่ไม่เคยพูดออกมา ถ้าชอบฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ